เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าจะเชียร์แบบนี้
อันนี้จะแพ้แล้วนะจะแพ้แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เหว่งสู้ไม่ได้นะ
ยิ่งเมื่อกี้ตอนพูดว่าเอามือจับปี่เข้าทางเลยทีนี้
ครับ
สิบ
พระอภัยมณี
challenge เอา สิบ พระอภัยมณีมีปี่สิบอันเหรอ วงค็อกเทลจะไม่ช่วยกันวงค็อกเทลยึดความคุณธรรม
กลัวกลัว
กลัวกลัว
ผมว่าอย่างน้อยเขามีสิบนิ้วนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเชียร์มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าเกลียดแหมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าจะเชียร์แบบนี้
อันนี้จะแพ้แล้วนะจะแพ้แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขากดพร้อมกันสิบนิ้วเลยไหมล่ะ
เอามันเขาอาจจะเล่นไม่เป็นแรกๆไงหลังๆก็เริ่มเป็นแล้วก็เริ่มถอยออกมาเป็นคีย์เป็นอะไร
เป็นคีย์
พี่ไม่เคยเรียนดนตรีอะสิมันตอนแรก
เดี๋ยวหยุด เอาปีมา กูจะเป่าเรียกงูมาให้มึงดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ใครคิดว่าสิบกับพระอภัยมณีเชื่อมกันยกมือครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกมาเชื่อมกัน
ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยเดี๋ยวเขาจะแบบว่ามาคอมเมนต์กันตอนแรกรู้สึกพูดเฉยๆรู้สึกไม่เชื่อม
อ่า
จนได้ดีเบตกันเนี่ยพี่เหว่งสู้ไม่ได้นะ คล้อยตาม
ยิ่งเมื่อกี้ตอนพูดว่าเอามือจับปี่เข้าทางเลยทีนี้
ครับ
ทำไมอ่ะ ถ้าปี่อ่ะไม่ไม่เอาสิบนิ้วไปทำอ่ะมันจะไม่มีเสียงดนตรีออกมาเลย
เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมอยู่ๆเริ่มเห็นด้วยอ่ะ
ก็ก็ถูกต้อง